ก๋วยเตี๋ยวของโปรดเชอเลยพี่แชมป์
งั้นเชอก็กินเยอะๆเลยนะ
เพื่อนๆอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ติ๊ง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 ที่ช่อง Super Idol Studios ด้วยนะคะ
คุณครับ คุณทำเงินตกครับ
อ๋อ ขอบคุณมากเลยนะคะ
ไม่เป็นไรครับ
เฮ้ย กลับมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
มีอะไรครับ
เงินฉันมีห้าร้อยแต่ทำไมในนี้มันมีแค่สองร้อย
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ตอนผมเก็บขึ้นมา มันก็มีเท่านี้แหละครับ
อย่ามาโกหก เอาเงินฉันคืนมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
ไม่มีครับคุณครับ ผมไม่ได้เอาไป คุณครับ ผมไม่ได้เอาไปจริงๆ
นี่ไงเงิน
แต่คุณครับ นี่มันเงินของผมนะครับ
เอาเงินของคนอื่นไป ยังจะหน้าด้านแก้ตัวอีกนะ
แต่นี่มันเงินค่าข้าวของผมทั้งวันเลยนะครับ
อย่ามาทำตัวน่าสงสารหน่อยเลย อย่างแกไม่มีใครเข้ามาช่วยหรอก
แต่ผมไม่ได้ขโมยจริงๆนะครับ
แน่ใจเหรอครับว่านี่คือเงินของคุณ
ฉันแน่ใจว่าเนี่ยคือเงินของฉัน
งั้นเงินสองร้อยเนี่ยก็ไม่ใช่ของคุณแล้วล่ะ ไม่เป็นไรนะครับคุณ เดี๋ยวเราไปดูกล้องวงจรปิดกัน แล้วเรามาดูกันว่าเงินเนี่ยมันเป็นของใครกันแน่ไปะคุณเราไปกัน
พี่แชมป์ลืมเชออีกแล้ว รอเชอด้วย
Hold up, face go up when I pull.